สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผัดหมี่ซั่วกันนะคะ อันนี้แครอทต้นหอมตั้งโอแล้วก็ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ กระเทียมค่ะเพื่อนๆ กระเทียมสับแล้วก็ไข่สี่ใบ เส้นก็ประมาณสี่ร้อยมลเนี่ยลงลวกนะพี่น้อง ลวกค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ลงลวกเลยนะคะ เส้น ลวกประมาณน่าจะต้องดูเส้นนะคะพี่น้องเนอะ ว่าเส้นเราจะได้กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ก็ลวกเส้นค่ะ น่าจะประมาณ ไม่เกินสามสี่นาทีหรอกเพื่อนๆลวกได้ค่ะ อันนี้น้ำเดือดเลยด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ที่ทางนี้น้ำเดือดเลยนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มี ผงชูรสน้ำมันหอยถ้าคนใส่นะคะซีอิ๊วขาวกับเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนจะปรุงแบบไหนใส่อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ใครชอบก็ทำดูค่ะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไป แล้วแต่คนชอบเนาะเพื่อนๆอันนี้สี่ร้อยหม้อล่อมาถึงเครื่องโลแล้วพี่น้องเด้อ เราก็ต้มไปค่ะเพื่อนๆ ต้มไปค่ะ ต้มให้มันเกือบสุกค่ะ แล้วเราก็ไปน็อกน้ำธรรมดานะคะเพื่อนๆ ไปน็อกน้ำธรรมดาแล้วก็มา คลุกเคล้ากับน้ำมันนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยผัดนะคะ เส้นเขาอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ เส้นอย่างงาม เดี๋ยวจะเค็มหรือเปล่ายังไม่รู้เนาะเดี๋ยวต้องชิมดูนะคะเพื่อนๆว่า เส้นเขาเค็มไหม ถ้าเค็มต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ เพราะเราจะปรุงไม่อร่อยถ้าเค็มเยอะนะถ้าเค็มนิดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆผัดหมี่ซั่วเป็นอาหารที่ยายมักที่สุดเลยค่ะพี่น้อง ชอบกินอาหารแบบออกจีนๆบางทีห้ามบ่เป็นคนอ่าจีนแต่ว่าคนอีสานก็จริง แต่ชอบกินอาหารออกจีนๆค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนค่ะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวลองชิมเบิ่งมันได้หรือยัง อีกนิดนึงเพื่อนๆ นุ่ม เริ่มนุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ เส้นเริ่มนุ่มแล้วนะคะ ก็ต้มประมาณสี่นาทีก็พอเพื่อนๆ เพราะว่าเส้นเขานุ่มอยู่ สี่นาทีพอนะคะ แล้วเราก็ไปน็อกน้ำธรรมดานะคะเพื่อนๆ ลงน็อกน้ำอุณหภูมิในบ้านนะคะ เส้นไม่เค็มค่ะเพื่อนๆ เส้นเขาโอเคอยู่นะคะ ไม่เค็ม เส้นเขาโอเคไม่เค็มค่ะ เส้นบางเจ้าก็จะเค็มนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาไม่เค็มค่ะ เราก็คลุกเคล้าน้ำมันก่อนนะคะ ค่อยผัดค่ะ ประมาณนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ คลุกเส้นค่ะ ให้มันเข้ากัน ให้มันนุ่มนะคะ นุ่มมากค่ะเพื่อนๆ เส้นเขานุ่มมากค่ะ อันนี้ยายลวกสี่นาทีนะคะเพื่อนๆสี่นาทีพอดี เราก็ต้องดูเส้นบางทีเส้นนี่ห่ออื่นเขาก็แข็งนะพี่น้องเนาะ อันนี้ห่อมีห่อตาตะแปะค่ะ เส้นเขาโอเคได้ละพี่น้องซื้อมาจากห้างค่ะ ตาตะแปะข้างนอกเขาบอกว่ามีห่ออย่างนี้ ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็วางไว้นะคะ วางไว้แล้วก็มาเตรียมการผัดค่ะเพื่อนๆ ผัดเราก็ จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆ เจียวกระเทียมก่อนค่ะ แล้วก็เจียวไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำมันในเส้นก็มีแล้วค่ะเพื่อนๆ เจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะเอาไข่ลง ไข่จะได้สุกแล้วก็ไม่คาวนะคะเพื่อนๆลองทำนะคะทำไม่ยากหรอกค่ะ เจียวกระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมนะคะเพื่อนๆนะ กระเทียมก็ต้องให้เหลืองนะคะพี่น้องเด้อ ยังสีหอมค่ะไม่งั้นก็ไม่หอมนะคะเพื่อนๆ มันเหลืองมันก็ได้ความหอมแล้วค่ะเด้อ ถ้าไม่เหลืองก็ไม่ได้ความหอมนะคะเพื่อนๆ ใส่ไข่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ต้องสุกนะคะไข่ถึงจะไม่คาวค่ะ ถ้าน้ำมันมันน้อย แต่ถ้ามันจะไหม้เราก็เติมน้ำมันหน่อยนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำมันได้ค่ะ
เสียงเงียบอะไรข้างหลัง
ไข่แล้วก็ยียีให้มันแตกๆเนาะมันจะได้สวยๆใส่เข้าไปค่ะเพื่อนๆไข่ คนเข้าไปมันจะไม่ไหม้กระทะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยีไข่เข้าไปเพื่อนๆให้มัน แตกมันก็จะดูสวยงามแล้วก็สุกด้วยเพื่อนๆ ไข่นี้เป็นพระเอกเลยนะคะถ้าไม่มีไข่ก็ไม่อร่อยนะคะต้องมีไข่ค่ะ ดูไปนิดหนึ่งนะคะ จะได้มีรสชาติค่ะไข่ ก็เอาไข่เก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ แล้วก็เอาไข่ไข่สุกก็เก็บไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ไข่สุกเก็บไว้ก่อนค่ะ เราก็มาผัดพวกผักนะคะ ที่มันสุกยากนะคะเราต้องผัดค่ะ เราก็ใส่แครอทลงไปนะคะเพื่อนๆแครอทจะสุกยากค่ะ ใส่แครอทลงไป แครอทนี้จะสุกยากนะคะเพื่อนๆ แครอทลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักกาดลงไปค่ะ ผักกาดใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักเยอะๆถึงอร่อยผักน้อยก็ไม่อร่อยนะคะ ผัดผักให้สุกก่อนเพื่อนๆแล้วค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ น้ำมันหอมลงไปเพื่อน ก็สุกทุกอย่างนะ น้ำตาลเพื่อ สองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ใส่ตัวเพื่อน เดี๋ยว ผัดจนสุกค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาเส้นลงนะคะ เอาหนึ่งเอาเลย เส้นนุ่มมากเพื่อน น้ำตาลนะคะเพื่อน เราก็เอาหอมลงนะคะเพื่อนๆหอมลงค่ะ หอมจะสุกนะคะ จะได้ออกหอมจะได้ออกกลิ่นจะได้กลิ่นความหอมขึ้นพี่น้อง ไม่งั้นกลิ่นหอมก็ไม่ออกนะคะเราต้องให้หอมสุกไปด้วยนะคะเอนๆหอมมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะถั่วงอกก็จะง่ามพี่น้องถั่วงอกดำเริ่มดำแล้วค่ะบ่ายมาถั่วงอกก็ดำแล้วใส่เข้าไปเพื่อนๆเราก็ค่อยๆใส่เข้าไปค่ะใส่ทีละอย่างละอย่างนะคะเพื่อนๆแต่ว่าหอมไม่ต้องใส่ให้สุกนะคะเพื่อนๆพอเสร็จแล้วเราก็เอาไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆไข่โรยหน้าค่ะได้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆก็เสร็จค่ะผัดหมี่ซั่วแซ่บๆค่ะพี่น้องกินด้วยกันไหมคะอย่างแซ่บนะคะเพื่อนๆดูสิคะนี่นี่ค่ะอย่างแซ่บเลยค่ะผัดหมี่ซั่วนะคะแซ่บมากค่ะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟนะคะผัดหมี่ซั่วยาวเส้นยาวมากเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆหนัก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 เครื่องแน่นๆนะคะเพื่อนๆดูสิค่ะเครื่องแน่นๆกินด้วยกันไหมคะผัดหมี่ซั่วแซ่บๆค่ะเครื่องแน่นๆนะคะอร่อยมากค่ะ
ไปตกก่อนเปิดน้ำ